สวัสดีครับผม KenRaKu นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับ อะไรนะ Nigate Tale <laughs> ลืมชื่อเกมไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้าคุณดูมุมบนขวาเนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่า ผมฟาร์มเยอะเลยนะครับ <laughs> ไปนั่งฟาร์มมานี้เก็บพวกนี้ได้มันจะถึงตรงนี้แล้วนะ นี่ เก็บมาได้เยอะเลยครับ ก็ไปเล่นนอกรอบมานะ ไม่ได้ให้กิฟต์ตัวละครไหนเลยนะครับ ทั้งๆที่มีเค้กให้กิฟต์เนี่ยเยอะมากแล้ว เอ่อ มาที่อาวุธก่อนแล้วกัน มันอัพได้ เรามีหกสิบสามชิ้นนะ อืม ผมจะเน้นไปที่อาวุธพวกนี้ก่อนแล้วกัน เมลีนาเมด อันนี้อันหนึ่ง โอเค hammer แล้วก็ shotgun โอเค ได้แค่นี้แล้วครับ โอเค ผมใช้ดาบก่อนแล้วกันนะ hammer ไว้ที่หลัง แล้วก็ปืนก็ใช้เป็น shotgun แล้วกันนะครับ ส่วน item อ่า อันนี้ก็ใช้ อะไรเนี่ย magic racket เหรอ โอเค ใช้ประมาณนี้แล้วกัน ไหนลองดูดิ อ่า ก็ตีช้าหน่อยนะครับ ปานกลาง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เออ แปลกดีแฮะ โอเค เราก่อนไปเราให้กิฟต์ตัวละครพวกนี้แล้วกันนะครับ ไหนๆก็มีเยอะแล้ว โอเค ตัวละครนี้ด้วย ตอนผมไปฟาร์มเนี่ย มันมีตัวละครพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ มันก็เลยมีความสามารถใหม่นะ นี่ไง เพิ่มมาด้วยกันอีกสองตัวนะครับ โอเค ไปลุยเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังขาดอีกตัวนึง เกือบลืมแล้ว โอเค ลุยเลยแล้วกัน เอาล่ะ ด้วยความสามารถนะครับ มันเลยมีกล่องมาเพิ่มนะ ต้องเลือก อันนี้ของอาสะ อันนี้ของโรส โรสนี่คือตัวละครแมวนะครับ นี่ไง มันให้ความสามารถ เป็นจำพวกนี้นะครับ เป็นเกี่ยวข้องกับเงินอะ พอฟันศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเด้งเงินขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะชาร์จ เข้ามาตรงมุมล่างของตัวละครเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยพอมันเต็มเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ ความสามารถ ประมาณว่า มันจะทำ damage เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมตอนนี้ได้มาอันหนึ่งแล้ว มันจะขึ้นตามฉากนะ แต่อันนี้เราใส่ความสามารถไอ้นี่ไง ตีแล้วมันก็มีโอกาส drop ก็เลย drop ได้เร็วนะครับ เดี๋ยวเราต้องการอยู่พอดีเลย เดี๋ยวลองใช้ shotgun ดูดิ โอ้ ไร ใช้แบตอืม เดี๋ยว ใช้ยังไงวะเนี่ย เออมันใช้ยังไงวะเนี่ย เหรียญอีกอันนึงก็จะขึ้นแล้วครับ นี่ไงเห็นไหมพอครบมันก็จะมี เหมือนความสามารถนะครับ ถามผมก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงนิดๆนะ แต่ก็ไม่ได้พิเศษอะไร คือผมว่าถ้าจะเล่นนะมันต้องเล่นแบบทั้งสายเลยไง มันถึงจะคุ้ม เฮ้ย เฮ้ยมันใช้ทำอะไรวะเนี่ย ไอ้แบตเนี่ย ต้องไปเช็คดูให้ดี แหมค่ายากซะด้วยนะ เสียเลือด ให้ตายเถอะ ผมเอา controller อ่าไม่ใช่ controller เอาตัวจอยสติ๊กเนี่ย อ่าอันที่ไม่ค่อยดีมาใช้เล่นนะครับเพราะกลัวจอย พี สี่ มันจะพัง แล้วดูสภาพเลย คือมันเป็น มันเป็นเอ่อ เหมือนประมาณว่าเป็นจอย drift ปะ คือตัวอนาล็อกมันจะ drift เคลื่อนเองอะไรพวกนี้ครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย นี่ อ่ามันมีความสามารถที่ผมอัพมานะครับ คือมันมีโอกาสที่จะเพิ่ม ไอ้ท่าพวกเนี้ยเรียกว่าเพิ่ม quality อ่าเนี่ยเหมือนอันนี้ครับ จากตอนแรกเป็นธรรมดา เป็น normal อันนี้ก็เป็น rare อืม โอเคมาแล้วกัน อ๋อแล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าตัวละครได้เหมือนกับ ความสามารถเพิ่มเนี่ยก็จะมีบวกเลือดด้วย แล้วก็ จะมีบวก damage ด้วยนะครับ เนี่ยดูตรงเลือดนะครับ จะมีรูปดาบแล้วก็รูป เหมือนเป็นรูปดาบแล้วก็ คูณหนึ่งอยู่เห็นไหม มันก็คือ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันเอาไว้ตีพวกลูกพวกนี้เปล่าวะเออลองดูดิ ใช่จริงด้วยโอ้โห แล้วมันจะ work ไหมเนี่ย ศัตรูที่ใช้พวกนี้มันมีไม่กี่ตัวเองมั้ง เออไปเงินหรือว่าจะไปที่นี่ดี มันก็ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดีอะ เจอบอสแล้วครับ อ๋อแล้วก็มันมีความผมเพิ่งอัพอ่าไม่ใช่เพิ่งอัพต้องบอกว่าอัพอ่าหนึ่งใน ของที่ผมอัพเนี่ยมีนี่ด้วยนะครับ อ่า ตายและฟื้นนะอ่า ของสำหรับเกมแนวนี้เลยครับ ว้าย โอ้โหพอเป็นดาบแล้วมันตีแรงเหมือนกันแฮะ แต่แค่มันตีค่อนข้างช้านะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ ไหนดูซิ อ่า เป็นแอคแท็กแล้วกัน อ๋อ มีท่าโจมตีพิเศษโผล่มาด้วย อืม อันนี้เอาอะไรดี อันนี้ทำให้หายตัวได้ อันนี้สตัน อันนี้เนี่ย summon โจร มาโจมตีนะครับ อืม สตันก็ไม่เลวนะ แต่ชาร์จช้ามากครับ เอานี้แล้วกัน เฮ้ย โอ้ ตีแรงดีฮะ โอ้ <laughs> เฮ้ย ดาบดีเหมือนกันแฮะ อืม มาที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใช้ความสามารถ เฮ้ย แหลกแหลกแหลก ตาก ให้ตายเถอะ ตอนลงคลิปเกมนี้น่าจะปวดหัวน่าดูเลยฮะ เดี๋ยวต้องไปปรับภาพลงอะ แต่มันนี่ขนาด normal แล้วนะ ใส่การ์ดจอผมไม่ไหวแล้วฮะ ไอ้คันจะไปหาซื้อการ์ดจอดีๆก็ราคาตอนนี้นี่ก็โอ้โห เห็นแล้วเครียด ที่ผมใช้เนี่ยหนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ ผมเห็นราคาเขาขายมือสองกันตกเกือบหมื่น <laughs> ให้ตายเถอะ ถ้าผมมีการ์ดจอเหลือนี่ผมกะขายเลยนะ แล้วใช้การ์ดจอเก่าไปก่อน แต่ถ้าใช้นี่ก็จะเล่นเกมพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ผมมีเอ่อรู้สึกว่าจะหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อันหนึ่งมั้ง คงเล่นเกมพวกนี้ไม่ไหวอะ จะซื้อ อาร์ ที เอ็กซ์ สักตัวหนึ่งครับ แต่เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ จะว่าไปเรายังไม่ตายเลยเนี่ย เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายวะ โอเคอันนี้ แหลกอีกแล้ว ต้องรอให้เขา optimize มาดีๆกว่านี้ผมว่ามันเล่นได้นะ หนึ่งหกหกศูนย์เนี่ย มันเกม Early Access ด้วยนะ แต่ผมรู้สึกว่าภาพมันก็ไม่ได้ detail มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เออผมว่า Hades ดีอ่าพวกอาร์ตพวกอะไรพวกนี้ยังหนักกว่านะ วันนั้นเนี่ยเล่นอย่างลื่นเลย เก็บคริสตัลเข้าไปเยอะๆ เอาละครับจะเจอบอสแล้ว เดี๋ยว ขอไอก่อน อ่าเจ็บคอ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกที อืมอย่างเท่ ใส่หมวกฟางด้วยนะ เฮ้ย <laughs> จอยเป็นอะไร ว้าย โอ้ยแหลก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  ว้ายตายเรียบร้อยครับแต่ว่ายังมีตายและฟื้นนะ เฮ้ยตั้งใจหน่อย เฮ้ยจะตาย แย่เวล เฮ้ย กิ้งลบกิ้งลบกิ้งลบ อ่า เอ้ย เดี๋ยวให้กีบ เฮ้ยใจเย็น พออัพหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคอัพได้อันหนึ่ง อืม เน้นเอาตรงนี้ให้ครบเลยดีไหม เอาตายแล้วฟื้นอีกรอบดีไหม เนี่ยมาตรงนี้เองครับ โอเคเก็บอีกอันนึง โอเคเดี๋ยวอาสานี่แค่เค้กแค่อันเดียวนะ อืมโอเคงั้นผมพอก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> คลิปอาจจะสั้นๆนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็จะอัดคลิปนี้ต่อเลยแล้วกันนะ